ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับผู้ชายโอเค
ครับ เสียงหล่อเชียว
มาครับชื่ออะไรครับ
ครับอ๋อชื่อนิวครับผม
นิ
นิว
ครับผม
วมาจากจังหวัดอะไรคะ
อ่ากรุงเทพนี่แหละครับผม
อ๋อกรุงเทพ
อ่านิวอายุเท่าไหร่ฮะ
อายุยี่สิบสองครับ
วันนี้มีอะไรมาคุยกัน
คือผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆเลยครับ เป็นเพื่อนที่รู้จักกันตั้งแต่เอ่อสมัยมัธยมอะครับ พอดีว่าผมเคยไปอยู่ที่เชียงรายช่วงหนึ่งอะครับผมแล้วที
อื
ค่ะ
เนี้ย
ม
ก็ไม่ได้เจอเขามาประมาณหลายปีแล้วครับ แต่ทีเนี้ยก็แบบเจอกันบ้างครับแบบถ้าเกิดเขามาอยู่กรุงเทพอย่างเงี้ยของผมกลับเชียงรายผมก็ได้เจอเขาบ้างทีเนี้ยเขามีช่วงหนึ่งอะครับผมเขามีปัญหาเรื่องเงินนะครับผม
อ่าโอเคครับ
บ้านเขาแบบแบบหาเช้ากินค่ำไม่ค่อยจะมีตังค์อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยครับผม
อืมโอเค
อืมค่ะ
แล้วทีเนี้ยช่วงนั้นเขาแบบเจอแบบวิกฤตชีวิตแบบพ่อเสียชีวิต แบบต้องเลี้ยงดูตัวเองส่งเสียตัวเองเรียนเองอะไรเงี้ยเขาก็มายืมตังค์ผมเป็นจำนวนเงินประมาณสี่ห้าพันอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
อืม
เรื่องนี้ประมาณสองปีที่แล้วครับผม
แล้วมันปัญหาปัญหาตอนนี้มันยังไงอ่ะ
แล้วทีเนี้ยเขาก็ เขาก็บอกผมว่าแบบเออขอยืมตังค์หน่อยจะเอาไปจ่ายตังค่าค่าหออะไรสักอย่างครับเพราะว่าเขาบอกว่าเออถ้าเกิดไม่จ่ายเงี้ยเขาจะแบบโดนยึดห้องอะไรเงี้ยเห็นเพื่อนแบบลำบากผมก็แบบเอ้ยกูพอมีแบบประมาณนี้อยู่อ่ะเออกูให้ตังค์ให้มึงยืมก่อนแล้วทีนี้เขาก็ยืมผมไปครับแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวปลายเดือนนะเดี๋ยวทำงานแล้วเงินออกมาเดี๋ยวจะคืนผม
อ่า ครับ
อืม
เต็มเต็มเลย แล้วพอถึงปลายเดือนปุ๊บเขาก็โอนเงินมาครึ่งนึงแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยขอโทษว่ะแบบเงินอีกส่วนที่เหลือเดี๋ยวขอเป็นงวดหน้าได้ไหมอีกเดือนนึงเนี่ยผม
ต่อ
อืม
ก็บอกโอเคได้
อืม
เพราะว่าช่วง
อืม
อืม
นั้นผมแบบไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินทีนี้
ครับ
อืม
มันก็ผ่านมาอีกเดือนนึงเขาก็แบบเอ้ยขออีกผัดไปเรื่อยๆครับ
นิวเดือนต่อมาเนี่ยเขาโอนมาให้เราบ้างหรือไม่โอนเลย
เออเดือนต่อมาเขาไม่ได้โอนครับผมเขาโอนแค่ครึ่งแรกครับผม
อ่าโอเค อ่า
พอแบบเวลาผ่านไปเรื่อยๆเขาก็แบบเหมือนจะเงียบไปเลยครับผมแล้วผมก็แบบโอเคแบบผมก็คิดว่าแบบเอ้ยสงสัยแบบไม่มีตังค์จริงๆเขาผมก็เลย
อืม
อืม
แบบไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แต่
อืม
แล้วพอมีมาช่วงหนึ่งผมแบบว่าเกิดปัญหาเรื่องการเงินนะครับผมประสบอุบัติเหตุแล้วแบบต้องใช้เงินอะไรนิดๆหน่อยๆอะครับผมผมก็เลยแบบเออทักไปทวงเพื่อนนะครับคำตอบที่ผมได้กลับมาก็คือแบบว่าเอ้ากูคืนไปหมดแล้วไม่ใช่หรอผมก็บอกว่าเอ้ยยังไม่คืนยังไม่คืนมันก็บอกเอ้ยกูว่ากูจำได้ว่ากูคืนแล้วนะผมก็บอกว่าเอ้ยมึงลองย้อนกลับไปดูแชทดูแบบสลิปที่มึงโอนให้กูมันแค่ครึ่งนึงอยู่เลยอีกครึ่งนึงมึงยังไม่คืน
อืม อืม
อืม
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาแบบไปกลับไปย้อนดูแล้วเขาหรอวะกูนึกว่ากูคืนแล้วนะ
อืม
มันแล้วแบบเพื่อนก็แบบทำแบบเหมือนจะแบบฉุนเฉียวนิดนึงก็บอกเออเออเออช่วงนี้กูยังไม่ค่อยมีตังค์ว่ะเดี๋ยวกูทำงานได้เดือนเนี้ยเดี๋ยวกูโอนคืนละกันผมรู้สึกแย่มากวันนั้น
อืม
อืม
ผมให้ให้เขายืมเงินแต่ผมรู้สึกแบบแย่สุดๆเลยตอนนั้นแบบเชี่ยเราเราแบบลำบากเพื่อนหรือเปล่าวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
อืม
อืม
แล้วพอปลายเดือนต่อมาเขาก็แบบทักมาบอกว่าเอ้ยขอผัดไปก่อนได้ไหมแล้วก็ขอผัดไปอีกสัปดาห์นึงแล้วก็ผัดไปอีกสัปดาห์นึง
อืม อ๋อ
จนช่วงนั้นผมแบบ
ก็คือชิงนั่นแหละ
ผมแบบไม่ได้ลำบากตังค์แล้วเพราะเหมือนผมหมุนเงินได้แล้วผมก็แบบ ผ่านไปเลยแบบผมก็เอ้ยช่างมันไม่ได้คืนก็ช่างมันเถอะแล้วพอผ่านไปปีหนึ่งเนี้ยครับผมได้กลับไปอยู่ที่เชียงรายได้เจอแบบเพื่อนๆคนอื่นๆเนี้ยเพื่อนคนอื่นก็ชอบมาพูดว่าแบบไอ้นั่นที่ยืมที่ยืมตังค์ไปชอบยืมตังค์กูแล้วแบบแม่งก็ไม่คืนเลยแบบเพื่อนหลายคนโดนเยอะมากครับผมแล้วก็ไม่คืนตังค์เพื่อนแล้วก็แบบชอบแบบถ่ายรูปลง
อืม ค่ะ อืม
ไอ จี Story ไปกินข้าวหรูๆกับแฟนไปเที่ยวแบบที่ดีๆกับแฟนแต่แบบเงินแบบแทบไม่คืนเลย
ค่ะ
อืมก็คือ
ใช่ ครับ
สรุปง่ายๆเพื่อนคนนี้เป็นคนมีปัญหาเรื่องเงินอยู่แล้วแล้วก็มายืมเงินเรา
อ่า
ใช่
แล้วเขาก็ไม่คืนเราแล้วเขาก็ผัดไปเรื่อยๆตามคอนเซ็ปต์
แต่ว่าในชีวิตอินสตาแกรมหรูหรา
ใช่ตามคอนเซ็ปต์เงินเดือนน้อยในชีวิตร้อยล้านใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
เอางี้นิวพี่อยากให้คำปรึกษาได้ดีมากเลยเพราะพี่มีเพื่อนแบบนี้เยอะมาก
ใช่
ก็คือจะเดือดร้อนขนาดไหนเท่าไหร่ก็ให้ยืมแต่ว่าพี่คิดเสมอเลยนะพี่อ่ะจะอโหสิกรรมให้เขา
อ่า อืม
แล้วก็ถือซะว่าเงินนั้นอ่ะเป็นเงินที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปไปเรียนรู้สันดานเขาว่าเขาเป็นอย่างนี้ก็คือถือซะว่าสองพันห้าเนี้ยทำให้เราได้รู้จักคนคนหนึ่งแล้วก็จบเราอาจจะโดนเยอะกว่านี้ก็ได้ให้คิดในมุมนั้นในเวนั้นว่าเออณวันหนึ่งที่เขาเดือดร้อนเขายังมีเพื่อนคอยช่วยเหลือแต่ว่าเขาทำลายแบบคนดีๆรอบข้างเขาเองออกไปจากชีวิตเขาแล้ววันหนึ่งที่เขาเดือดร้อนจริงๆเขาจะคิดได้เองว่าโอเคเขาเป็นคนผลักคนดีๆคนที่พร้อมจะช่วยเหลือเขาในยามลำบากเนี้ยออกไปหมดแล้วซึ่งพี่คิดว่า
อืม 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 อืม
ครับ
สองพันห้าร้อย เป็นเงินไม่เยอะเลยในการรู้จักใครสักคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอ่ะอย่าไปให้ใจอย่าไปแคร์อย่าไปทุกอย่างตัดได้ตัดเลย
ครับ
อืมนิวนิวพี่ถามนิดนึงว่าเงินก้อนนี้นิวอยากได้คืนไหม
แอบอยากได้อยู่ครับผมเพราะว่าช่วงนี้แบบ renovate บ้านอยู่อะครับ
นิวครั้งสุดท้ายที่มันบอกเราว่ามันจะคืนคือเมื่อไหร่
ประมาณปีที่แล้วครับผมใช่
แล้วตอนนี้ก็คือก็ยังคงไม่คืนจนถึงปัจจุบัน
ใช่ครับคือตอนแรกกะว่าจะทวงครับผมเพราะว่าเห็นเพื่อนพูดกันเยอะแล้วผมแบบกะจะไปทวงแล้วทีเนี้ยผมแบบผมกลัวโดนเล่นมุกเดิมอะครับ
แล้วเราได้คุยกับมันบ้างปะ อ่า นิวรู้จักคนที่เป็นญาติเขาบ้างไหมแบบคนอื่นนอกจากไอ้เหี้ยเนี่ยที่แบบอยู่ใกล้ๆตัวมันอะไรเงี้ยมีปะ
อ๋อ รู้จักแม่เขาเนี่ยครับ
นิวฟังพี่นะคนที่ยืมเงินชาวบ้านนะแม่งมีอยู่สองประเภทประเภทแรกคือแม่งไม่มีจริงๆ
ครับผม
อืม
กับประเภทที่สองคือบริหารชีวิตตัวเองเหี้ยพี่อ่ะรู้สึกว่าไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ได้ไม่มีแค่บริหารชีวิตตัวเองเหี้ยทุกคนในที่นี้ก็หาเช้ากินค่ำเงินคือเงินเว้ยไม่ว่าจำนวนเท่าไหร่มันคือเงินถ้าเกิดเป็นคนที่บริหารชีวิตตัวเองเหี้ยแบบเนี้ยนิวเชื่อปะแม่งรู้ว่าเราอ่ะไม่แข็งมันก็ไม่คืนถ้าเกิดพี่ยืมเงินนิวอ่ะพี่รู้วิธีการบิดเงินนิวได้เป็นร้อยรูปแบบที่พี่จะไม่คืนก็ได้เพราะว่านิวเป็นคนแบบไม่ใช่สายปะทะอันนี้พี่รู้นึกออกปะ
จริง อืม อืม อืม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะฝั่งนู้นแม่งก็เล่นมุกเดิมอยู่แล้ววิธีการคนมันจะบิดเงินบิดบิดไม่คืนเงินนะนิวแม่งไม่ยากเลยเว้ยเฮ้ยมึงแม่งทำไมทวงกูอย่างงี้วะมึงแม่งเห็นแก่ตัวจังเลยไอสัตว์เย็ดแม่ช่วงนี้กูก็ไม่มีเหมือนกันปะไอ้เหี้ยมึงก็ไปยืมคนอื่นก่อนได้ไหมกูไม่มีให้กูทำไงประเด็นคือคนมันจะไม่คืนอ่ะยังไงแม่งก็ไม่คืนล้านแปดวิธีก็ไม่คืนพี่มีเพื่อนคนนึงเป็นอย่างนี้เลยยืมตังค์พี่ยืมตังค์ทียืมยืมตังค์พี่ไปห้าพันหกพันแต่พี่ก็ให้ยืมนะพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแม่งไม่ได้ไม่ได้ไม่คืนให้พอพี่ไปเที่ยวเชียงใหม่ไปนู่นไปนี่ไปนั่น
อืม อืม จริงไม่คืน อืมชีวิตดี
แล้วถ้ามึงถามนะว่าแม่งไปเที่ยวเนี่ยมึงไม่ใช้เงินเหรอแม่งก็ตอบว่าไปฟรี
ประประมาณนั้นนะครับ
ตรง
ใช่ไหมใช่ไหมไม่จะมีเหตุผลร้อยแปดอ่ะนิวคนจะไม่คืนอ่ะแป๊บนึงนะมึงเดี๋ยวกูโอนให้ตอนนี้กูขี้อยู่แล้วมันก็ขี้แล้วมันก็ขี้ก็ตกซ่วมตายหาไปเลยนึกออกปะไม่มีอยู่แล้วพี่ผมแชร์ต่อเพื่อนผมนี่แม่งเหี้ยมากแม่ง
ตรงที่สุดครับจริง
อ่า
ไม่มีตังค์มีตังค์ในกระเป๋าตังค์เหลืออยู่หนึ่งร้อยบาท
อืม
แม่งไปนั่งกับผมอยู่ร้านร้านข้าวแถวแถวบ้าน
อืม อืม
แม่งหันมาหาว่าเฮ้ยโฟร์กูยืมตังค์เลยดิยืมตังค์ร้อยหนึ่งกลับบ้านเอ้ามึงมีเงินร้อยหนึ่งอยู่แล้วนี่มึงจะยืมตังค์กูกลับบ้านทำเหี้ยอะไรมึงเอาตังค์นี้กลับบ้านอ๋อไม่กูจะแดกเบียร์ผมแม่งก็แบบไอสัตว์เหี้ยอะไรมาแดกเบียร์คุยอะไรกูไม่ให้ไม่ให้มึงยืมเหี้ยอะไรเงี้ยสักพักเพื่อนผมชื่อทีคแม่งมาไอทีคเนี่ยบ้านอยู่ไม่ได้ใกล้บ้านมันนะแต่ปกติไอทีคอะมันจะเป็นคนใจดีขับรถไปส่งมันได้
อืม อ่าอ่า อ่า อืม อืม
อ่ะแม่งก็ถามไปเฮ้ยทีควันนี้มึงไปส่งกูได้ป่าวะเออได้ได้ได้เดี๋ยวกูกลับเดี๋ยวกูวนไปทางบ้านมึงแล้วเดี๋ยวกูไปส่งอ๋อโอเคได้แม่งหันไปลุงครับเบียร์สองขวดวัน
ก็เลยส้มมาพึ่งเพื่อนกลับบ้าน
กับแล้วก็กลับบ้านกับเพื่อนแม่งไม่คิดจะเกรงใจคนมันไม่ใช่คนเกรงใจคนเว้ยนิวมันไม่แคร์หรอกว่ามึงเดือดร้อนหรือควยอะไรอยู่มันแคร์แค่ว่ามันน่ะเดือดร้อนอยู่
ก็อย่างนั้นแหละ อย่างที่กูบอกตั้งแต่แรกว่าเท
นิวเชื่อพี่ถ้านิวต้องการเอาเงินก้อนนี้คืนนิวบอกมัน
ๆครับ
ทวงกับแม่
ว่ามึงโอนมาให้กูถ้ามึงไม่โอนมาให้กูตอนนี้กูจะบอกแม่มึงนะแล้วถ้าเกิดไอ้เฮี้ยนั่นมีปัญหาเฮี้ยอะไรนิวมาหาพี่สตูเดี๋ยวพี่เคลียร์แม่งเองไอ้สัตว์คนแบบนี้พี่ไม่ชอบ
นี่มาแล้วโฟร์เจ้าเก่า
ขอบคุณครับ
นิวจริงๆนิวมานั่งนิวมานั่งปวดกระบาลอย่างเงี้ยไม่ไม่ถูกต้องนิวแม่งติดนิวมาสองสามปีแล้วนิวบอกแม่งไปเลยให้ deadline ไปเฮ้ยถ้ามึงไม่คืนกู
อืม
ก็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 กูจะทวงแม่มึงแล้วนะ
อ่า
ถ้ามันบอกว่าเงินแม่งน้อยเงินแม่งเงินแค่เท่านี้เองมึงแม่งเป็นไรวะมึงก็บอกส่วนแม่งไปว่าก็เงินแม่งแค่เท่านี้เองอ่ะกูไม่ได้เป็นไรมึงอ่ะเป็นไรเพราะนี่คือเงินของกู
ผ่อน อืม
ห้าบาทกูจะไม่ให้มึงมันก็เงินกูไอ้สัตว์นึกออกปะ
อืม
ใช่
เหมือนเวลาพี่เจอเด็กขอทานข้างถนนน่ะ
อารมณ์และ
เดินมาเคาะเดินมาเคาะกระจกให้เปิดรถให้
ส่วนตัวและ
พี่ผมขอห้าบาทได้ไหมเอ้ยน้องพี่ไม่ให้พี่แค่ห้าบาทเองไหมพี่ไม่ให้ผมอ่ะพี่ตอบเสมอไอ้สัตว์ก็เงินกูห้าบาทกูก็หาของกูมาไอ้เหี้ยต่อให้กูเจอเงินห้าบาทเนี่ยตกใต้ใต้รถชาวบ้านแล้วกูหยิบมาก็เงินกูไอ้สัตว์
อืม
นึกออกไหมนิว
เออ
เข้าใจครับ
นิวเข้าใจใช่ไหมอย่านิวพี่เจอเพื่อนพี่คนนี้มาทุกวันนี้พี่ก็เป็นเพื่อนกับแม่งอยู่แล้วพี่ก็ไม่ให้มันยืมตังค์แล้ว
นิวก็ขำแล้วก็บอกเข้าใจครับแต่กูไม่ได้อะไรเลยกับสายนี้
ใช่ นิวพี่แต่ปัจจุบันน่ะคือ ไม่แต่วิธีพี่รู้ป่ะวิธีสุดท้ายที่ผมได้เงินคืนจากมันน่ะ
อ่า
คือผมก็ทำอย่างนี้เว้ยตอนตอนนั้นน่ะเรื่องแม่งความเหี้ยคือแม่งดราม่ามากพ่อแม่งเข้าโรงพยาบาลแล้วมันก็ต้องใช้เงินรักษาพ่อมัน
อ่า อ่า
ผมแม่งก็แบบไอ้เหี้ยทำไมพ่อมึงเข้าโรงพยาบาลแล้วมึงนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามเสร็จปุ๊บผมเช็คไปเช็คมาอ๋อไอ้สัตว์พ่อมึงเข้าโรงพยาบาลจริงป
อืม อื่ม
วยจริงแต่พ่อมึงเบิกประกันสังคมถ้านิวจะเอาคืนเอาคืนให้ได้แล้วบอกแม่งว่าถ้าแม่งไม่ให้คืนไปบอกแม่มันนึกออกไหม
อ่า จบ
นึกออกครับผมนึกออกครับ
โอเคครับนิวสู้ๆนะพี่ขอให้นิวได้เงินคืนนะ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณ
คร
ครั
ับ
มากครับ
บสวัสดีครับ
อยากติดตามคลิปอื่นๆของรายการ Coolkids นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Coolkids Thailand นะคะ แล้วก็ Instagram coolkidsth แล้วก็ Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง Coolkids Thailand ค่ะ